สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับเต่าออโต้นนท์นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพามาดูวิธีการพับเบาะแล้วก็ใช้เบาะของรถ MU-X กันเต็มๆนะครับ ในแถวแถวสองและแถวสามนะครับ ใครที่แบบว่าต้องการใช้พื้นที่ในในรูปแบบของตัวเองอะไรเงี้ยนะฮะคือเบาะเนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างหลายรูปแบบ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันการพับเบาะของ MU-X นะครับอ่ะ นะฮะก็ตรงนี้เลยคืออันนี้คือเดิมๆนะ อันนี้คือเบาะแถวสองนะครับ แถวสองเนี่ยก็คือจริงแล้วนั่งได้สามสามที่นั่งนะ สามที่นั่งแล้วก็สามารถเอนเอนหลังได้นะฮะ อ่าเอนหลังได้สี่ห้าองศาแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีถ้านั่งสองคนเนี่ยก็จะมีที่วางแก้วน้ำใช้งานง่าย นะฮะอันนี้ใช้งานง่ายมาก เราก็กดเข้าไป แล้วเราก็ อันนี้ขึ้นมา วางได้สองแก้วนะครับผม อ่า แต่ถ้าเกิดเราจะขึ้นแถวสามนะขึ้นแถวสามนะฮะ คือ วิธีการที่จะต้องอ่าเอาเอาตรงนี้ลงมา แนะนำว่าคุณลูกค้าเนี่ยคือหันหน้าไปทางด้านหลังรถ แล้วก็ใช้มือด้านนี้นะ ดึงสลักตรงนี้ นี่ตรงนี้นะฮะดึงสลักตรงนี้นะ นี่ แล้วเขาจะขึ้นมาค่อนข้างง่าย ก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างจะเยอะเวลาขึ้นแถวสามนะครับ อ่าขึ้นแถวสามแล้วทีนี้ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะนั่งแถวสามแล้วก็เหยียดขามาทางด้านหน้าอย่างบางคนแบบเมื่อยขาไปออกกำลังกายมาอะไรเงี้ยนะฮะก็นั่งแถวสาม แล้วก็เหยียดขาขึ้นมาบนนี้ได้อันนี้ก็คืออีกวิธีหนึ่งในการใช้งาน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูแถวแถวสามกัน อ่าแล้วในส่วนของแถวสามเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ สามารถปรับอันนี้คือปรับปรับเอนได้นะฮะอันนี้คือปกติ ปกติก็คือสามารถปรับเอนได้อย่างนี้ คือมันก็จะแบบนั่งสบายขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้ก็สามารถยืดศีรษะตรงนี้ได้เพื่อรองรับ หัวนะฮะอันนี้ก็ดีมาก นะ แล้วก็อันนี้ก็พับได้นะก็คือดึงก่อนดึงสลักตัวนี้นะฮะ ดึงแล้วก็ดันลงไป ดึงแล้วก็ดันลงไปนะฮะ อ่า อันนี้คือต้องการใช้พื้นที่ด้านหลังในการวางของ ก็คือหนึ่งแถว อันนี้คือหนึ่งแถวนะก็ยังสามารถนั่งได้สองแถวหน้าปกติก็คือแถวสองและแถวสามก็ยังนั่งได้ เราแค่ต้องการใช้พื้นที่ตรงนี้ก็ได้ นะฮะคือฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็คือใช้ได้เหมือนกันแต่พื้นที่เนี่ยอาจจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ อ่าก็คือดึงเหมือนกัน เนี่ยเบาะใช้งานได้หลายรูปแบบมาก นะครับ ถือว่าคือมันเป็นรถอเนกประสงค์นะฮะก็ต้องการที่จะเอาของมาวางในอย่างนี้ก็คือยังนั่งได้หนึ่งคนอันนี้ก็ได้พื้นที่เต็มๆอันนี้รองรับน้ำหนักได้เป็นร้อยโลนะฮะ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดเราจะพับเรียบหมดเลย ก็เหมือนกันถ้ายังฝั่งฝั่งนี้นะฮะก็แนะนำว่าให้หันหน้าไปทางด้านหลังรถ แล้วก็ใช้มือนี่ดึงถลักตรงนี้ ถลักตรงนี้นะนี่เหมือนเหมือนกันเหมือนข้างโน้นคือมันจะง่ายถ้าเกิดยืนอย่างเงี้ยแล้วเราใช้มืออย่างเงี้ยมันจะง่าย แล้วก็ ดันขึ้นอย่างเงี้ย อ่าอันนี้ก็พับเรียบ พับเรียบใช้งานวางของ สัมภาระอะไรพวกนี้นะฮะเวลาไปต่างจังหวัดหรือว่าต้องการให้เด็กนอนเล่นด้านหลังก็อาจจะมี มีผ้ามาปูนิดนึงเพราะว่าอันนี้มันเป็น อ่าอาจจะเป็นรอยได้ แต่รับน้ำหนักได้เป็นร้อยโลนะครับ ก็มีที่วางแก้วน้ำค่อนข้างจะหลายจุดมากเพราะว่าการเดินทางไกลหรืออะไรพวกนี้ ก็เครื่องดื่มอะไรพวกนี้นะฮะก็โอเคอยู่อันนี้เราก็รีวิวในเรื่องของเบาะแถวสองและแถวสามการใช้งานนะ ก็เดี๋ยวรอบหน้าเรามาดูส่วนต่างๆของ MU-X กันต่อวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ